ไป
ไมล์6,000โลหาที่ไหนได้พี่ต้องที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับ นี่คือไมล์6,000โลนะ D-Max ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 นะ ออกห้างป้ายแดงย้ำครับเพราะว่าราคาก็ 600,000 กว่าครับ แต่มาซื้อกับผมวันนี้นะ ลูกค้าเดินทางมาไกลแค่ไหนก็คุ้มครับ เพราะคันนี้คือไมล์แค่ 6,000 โลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ไงพี่สนใจครับเดินทางมาแชร์ครับพี่
ผมมาจากกรุงเทพครับ แล้วมาต่อที่ศรีเกษแล้วมานี่อีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โหมาไกลมาก
ผมเดินมาสองต่อ สองต่อครับ
เหมือนจองรถบ้านไม่เห็นยังไม่เห็นรถ
ยังไหมครับ ยังไม่เห็นรถเลย
วันนี้เป็นไงพี่วันแรกเห็น
โอเคครับ ถูกใจ
ถูกใจมากเนาะ
ครับถูกใจมาก
แม็กใหม่ยางใหม่
ถูกใจถูกใจภายในก็สวย
ใช่ไหมครับ สวยไหมครับ
รถสวย
ไม่กิโลพี่คันนี้
6,000กว่าโลหน่อยๆครับ
ออกพักโลหน่อยๆเนาะโอ้โหคันนี้คือมีคนขับไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีขับด้วย
ไม่มีคนค้ำเลย
ซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียว
แล้วเป็นไงพี่รถ วันนี้มาแบบกิฟขนาดนี้
สวยครับสวยถูกใจอยู่ครับถูกใจถูกใจอยู่
โอ้สวยมากเลยเนาะคันนี้ถูกใจมาก ครับ
ใหม่ก็น้อย
เป็นไงพี่เซลล์ที่นี่บริการดีไหมครับ
ดีครับบริการดีครับ ดูแลแต่เช้าเลยมาถึงแต่เช้านะตั้งแต่6 โมงเลยอะ
ครับ
ในโมง พี่เขามากินพามากินกาแฟยังดีเลยต้อนรับยังดีต้อนรับดีมากครับ
อย่างดีเนาะ แล้วเป็นไงบ้างการทำเคสเป็นไงพี่ตามงานดีไหมโทรหาตลอดไหม
โทรหาตลอดครับโทรหาตลอด
<laughs> กว่าเคสจะผ่านได้
ครับ
เพราะรอเอกสารนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมขอบคุณที่มากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ครับพี่สนใจก็นะครับ
ครับผมครับครับครับ
isuzu D-Max คันนี้นะไม่จริงหรือเปล่ามาดูกันครับ นี่ครับรถปี 2023 ครับ ไม่จริงหรือเปล่ามาดูกันเป็นตัวแคปยกเตี้ยนะคันนี้ งวดผ่อนบอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทนะคันนี้ผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญานะครับไม่มีบอลลูนนะดูข้างในเขาหน่อยครับ นี่คือโฉมใหม่ 6,000 โลปี 23 นะครับ ออกห้างไปใน 600,000 ซื้อเราแค่ 400,000 กว่า ประหยัดไปนะรถวิ่งไม่ 6,000 ประหยัดไปเกือบ 200,000 คุ้มมากนะครับคุ้มมากใครนะครับอยากรถแบบนี้นะจัดทรงแต่งขนาดนี้ครับแต่งแม็กแต่งยางครบชุดขนาดนี้สวยขนาดนี้นะครับผม บอกได้ว่านะครับคันนี้ติดต่อด่วนที่เบอร์ 0945260324 ครับหรืออะไรที่ @4CCE นะผมสวัสดีครับ